หัวหน้าครับหัวหน้า
หน้าห้องครับหัวหน้าห้องครับ
จานจานเปิดดนตรีหน่อยดนตรีไม่ได้ยิน
อัดวิดีโอแล้วเดี๋ยวห้องครูเสื่อมเสียหมด
ไม่มีไม่มี อันหน้าอันหน้าเล่นกล้องเล่นกล้อง ต้อมเล่นกล้อง ไอ้กวางเห็นแน่ จานเสียงดนตรีไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ครูแก เดี๋ยวข้างล่างได้ยิน
เอ้ยอ้าว เออเออ เอวยก ไอ้กล้องไอ้กล้องไอ้กล้อง เฮ้ยต่อไปจีหอยกล้องต่อไปจีหอย